ออเดอร์สั่งตาย พี่น้องชาวไรเดอร์ครับ เคยเจอออเดอร์แปลกๆ ตอนตี 3ไหม ออเดอร์ที่หมุด GPS ปักอยู่กลางทุ่งร้าง พร้อมหมายเหตุสั้นๆว่า เข้ามาส่งข้างใน วางไว้หน้าเครื่องจักร ทิปหนัก 500 ถ้าเจอแบบนี้ ผมเตือนด้วยความหวังดีนะ กดยกเลิกซะ ก่อนที่คุณจะไม่ได้กลับออกมา เรื่องนี้เกิดขึ้นกับไอ้จ้อย ไรเดอร์กะดึก คืนนั้นฝนตกปรอยๆ ออเดอร์เงียบกริบ จู่ๆก็มีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา พิกัดคือ โรงงานทอผ้าเก่า ท้ายซอยเปลี่ยว ที่ปิดกิจการไปตั้งแต่ปีน้ำท่วมใหญ่ ใจจริงจ้อยไม่อยากไป แต่เห็นทิป 500 บาทที่ลูกค้าโน้ตไว้ ความโลภมันเลยบังตา คิดว่าคงเป็นรปภหรือคนงานก่อสร้างแอบมานอนเฝ้าที่ พอขี่ไปถึง บรรยากาศมันวังเวงจนขนลุก ประตูรั้วสนิมเขรอะเปิดแง้มอยู่เหมือนต้อนรับ หญ้ารกสูงท่วมหัว จ้อยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดหน้าตึก ไฟมืดสนิท ไม่มีแม้แต่ไฟป้อมยาม แกหยิบถุงอาหาร เดินเปิดไฟฉายมือถือส่องเข้าไป กลิ่นที่เตะจมูก ไม่ใช่กลิ่นฝุ่น แต่มันเป็นกลิ่นไหม้ เหม็นเหมือนฟองน้ำไหม้ไฟ ผสมกลิ่นเนื้อย่างเกรียมๆ พี่ครับ อาหารมาส่งแล้วครับ จ้อยตะโกนเรียก เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงคนพูด แต่เป็นเสียงเครื่องจักร ครืด แกรก ครืด แกรก เสียงจากเย็บผ้าเก่าๆดังระงมขึ้นมาพร้อมกันนับสิบตัว ดังก้องมาจากความมืดด้านในโรงงาน จ้อยส่องไฟฉายกราดไปดู ภาพที่เห็นทำเอาขาตายขยับไม่ได้ บนเก้าอี้หน้าจักรเย็บผ้าทุกตัว มีคนนั่งอยู่ ทุกคนใส่ชุดพนักงานสีฟ้าที่ขาดวิ่น เนื้อตัวดำเหมี่ยมเหมือนตอตะโก บางคนไม่มีแขน บางคนหัวบิดเบี้ยว พวกเขาก้มหน้าก้มตาเหยียบจักร เย็บผ้าที่ไม่มีอยู่จริงด้วยความเร็วสูง และที่โต๊ะตัวในสุด มีเงาร่างใหญ่ ค่อยๆ หันหน้ามาหาจ้อย ใบหน้านั้นละลายจนเหลือแต่เบ้าตาขาวโพลน มันแสยะยิ้มแล้วชี้มือลงที่พื้น วางไว้ตรงนั้น แล้วมาช่วยกันเย็บผ้าสิ งานยังไม่เสร็จ นายไม่ให้กลับ จ้อยโยนถุงอาหารทิ้ง วิ่งป่าราบกลับมาที่รถแบบไม่คิดชีวิต พอกลับถึงบ้าน แกเปิดมือถือดูออเดอร์นั้น ปรากฏว่าออเดอร์นั้นหายไป ไม่มีประวัติการรับงาน ไม่มีเงินเข้า มีแต่เงินแบงก์กาโม่ใบละ 500 บาท เสียบคาอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถของแกใบหนึ่ง มารู้ทีหลังว่า โรงงานนั้นไฟไหม้คลอกคนงานตายยกรังเมื่อ 10 ปีก่อน และพวกเขายังคงทำงานชด
ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าฟังต่อในคอมเมนต์ และฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ